เอาแว่นของย่าคืนมา หนูอยากกินโดนัท ทุกคนทำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ใช่ ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ย่าอยากทำโดนัทให้หลานเลยละ ก่อนอื่นย่าจะเทแป้ง แล้วก็ใส่ลงไปเลยในเครื่องทำโดนัทนะ ย่าจะบีบให้เต็มช่องแบบนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาเลย แล้วก็รอสักพัก ส่วนฉันจะทำโดนัทสีรุ้งแสนน่ารัก เพราะโดนัทแบบธรรมดามันน่าเบื่อมากเลย โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสและสวยที่สุดเลย และก็อร่อยที่สุดแน่นอน ฉันต้องชนะ challenge ครั้งนี้แน่แน่ปิดฝา แล้วก็รอ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เธอต้องทำสำเร็จแน่ แล้วเธอล่ะเวนส์เดย์ แน่นอนโดนัทต้องเป็นสีดำ แต่มีบางอย่างขาดหายไปละสิ อืม อะไรกันนะ ใช่แล้ว ซอสรสเด็ดยังไงล่ะ ติงช่วยฉันทีสิ เออ อะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย ออกไปนะ เอาถ้วยมาให้ฉันตรงนี้ขอบคุณนะ แล้วก็เทซอสสตรอเบอรี่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้สิ่งนี้ และการตกแต่งโดนัทด้วยวิธีนี้จะสะดวกยิ่งขึ้นละ และสิ่งที่สำคัญของเราก็คือ โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย คุณย่าคะมันก็แค่ซอสสตรอเบอรี่นะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย มันตลกมากเลยล่ะ ตอนนี้ฉันตกแต่งโดนัทด้วยซอส และก็ไอซิ่งที่แสนอร่อยที่สุดเลยล่ะ ใช่แล้วแบบนี้เลย เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม โอ้ไม่รู้สิน่ากลัวทั้งนั้นเลย และโดนัทแสนสวยของย่าก็สุกแล้วล่ะ ย่าจะเอามันออกมา แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งเลยล่ะ นี่เป็นสูตรแบบคลาสสิกที่อร่อยมากเลยนะ ใช่ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ ดูสิ ไม่เร็วค่ะ เก่งมากค่ะคุณย่า และตอนนี้ก็ถึงเวลาโดนัทสดใสของฉันแล้วล่ะ โอ้ ย่ายอมรับเลยว่ามันเจ๋งมาก เก่งมากเลยเธอ แล้วฉันก็ยังอยากโรยด้วย sprinkle ด้วยนะ โอ้เปิดไม่ออกอะฝาปิดแน่นมากเลย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะโรยมันแบบนี้เลยล่ะ โดนัทของฉันพร้อมแล้ว กินเลยสิจิว กินให้อร่อยนะหลาน โอ้น่ากินจังเลย โอ้โดนัทจานนี้น่าสนใจมากแล้วก็ตลกด้วย ฉันจะลอง อืม มันอร่อยมากเลย แล้วก็สวยด้วยชอบนะ แล้วจานนี้คืออะไรล่ะ ดูเหมือนโดนัทธรรมดาเลยอะ ฉันคิดว่าจะลองดู ก็ธรรมดาทั่วไปไม่แล้วพอกินได้ โอ้ส่วนนี้คือโดนัทสีรุ้ง มันมีกลิ่นที่หอมมากเลยล่ะ กลิ่นเหมือนสายรุ้งเลย อืม ใช่เลยอร่อยมากด้วย ทุกคนทำออกมาได้ดีมากเลย แต่เลือกจานนี้แหละ อร่อยมาก ฉันชนะ ฉันต่างหาก เออแล้วมันใช้งานยังไงเนี่ย หนูอยากกินพาสต้าทำให้หน่อยนะคะ โอ้ดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วล่ะ งั้นน่าจะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้แหละ อืมฉันจะทำอะไรบ้างนะ เดือดหรือยังนะเนี่ย หรือว่าต้องทำอะไรดี ติง มานี่สิ และตอนนี้เธอช่วยฉันดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้ดูเหมือนจะเดือดแล้วล่ะ ขอบคุณนะ ติงเธอโดนลวกหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม งั้นก็ ใส่พาสต้าลงไปเลย ย่ากำลังทำอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำพาสต้าด้วยตัวเองล่ะ ถึงเวลาแล้ว งั้นเปิดเลย โอ๊ย ฮะฮะชื่อ โอ๊ย ฉันเต็มไปด้วยแป้งอะแต่ไม่เป็นไร มันสนุกดี แบบนี้แหละ เทลงไปเลยบนเขียง แล้วก็ทำพาสต้าด้วยมือของฉัน อย่าลืมใส่ไข่ด้วยนะ เกลือ จากนั้นก็นวดเลยล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่มันอร่อยมากฉันมั่นใจ ตอนนี้ก็หั่นแป้งเลยเป็นชิ้นๆ และแน่นอนเพิ่มสีด้วย แบบนี้แหละ ฉันจะมีพาสต้าสีรุ้ง อันนี้เป็นพาสต้าสีไลแลกที่สวยที่สุดเลยล่ะ แล้วก็ปั้นแล้วก็วางติดกันแบบนี้ เห็นไหมคอยดูฉันทำนะ จากนั้นฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นๆ และแน่นอนต้องใช้ที่ขูดด้วย สิ่งนี้ทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามล่ะ เอาล่ะโยนพาสต้าลงไปในหม้อเลย โอ้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลย และพาสต้าของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ตักออกมาแล้วก็วางไว้บนจาน ต่อไปก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วย โอ้ย่ามองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ยแว่นตาของย่า มันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมนะ เราต้องบีบลงไปเยอะๆ คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ เราต้องเปิดฝาก่อนถือไว้ โอ้ย ย่าคิดว่าย่าเปื้อนซอสมะเขือเทศไปหมดแล้วล่ะ ใช่ มันคือซอสมะเขือเทศจริงๆด้วย โอ้หนูไม่ได้ตั้งใจนะ เราต้องระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็อย่าหัวเราะด้วย ย่าทำพาสต้าเสร็จแล้วล่ะ ใส่ลงไปเลย สวยงามมาก เส้นสุกแล้วล่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานได้ เหมือนว่าขาดอะไรไปนะ บางอย่าง ติง มาหาฉันสิ เธอรู้ว่าต้องฉันต้องการอะไร ไปเอามาสิ ใช่แล้วเก่งมากหมึกปลาหมึกคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย สีทำไม่เคยทำให้ใครเจ็บมันทำให้พาสต้าของฉันรสที่สุดโอ้ใช่แล้วสวยงามมาก ดูสิเห็นไหมเป็นพาสต้าที่สวยงามมากจริงๆสีดำมืดมน แล้วก็ฉันต้องใส่สีแดงลงไปด้วย ราดซอสมะเขือเทศลงไปเลย มันสวยมาก ออกมาแล้วเห็นไหมล่ะ ใส่ลูกตาลงไปด้วยนะ โอ้อะไรนะเวนส์เดย์โหดเหมือนเคยเลยนะ แล้วเธอล่ะทำอะไร ส่วนฉันมีพาสต้าสีรุ้ง ฉันอยากกินมาเองเลยนะเนี่ยเห็นไหมล่ะสวยงามมากเลย กินเลย เย้เย้เย้ โอ้จานหน้าตาแปลกๆจังเลยอะ ต้องลองดูแต่บอกตามตรง ฉันไม่อยากลองเลยอะ โอ้น่าขยะแขยงอะโอ้ยไม่อร่อย อ๋อแต่อันนี้สิน่ากินมากเลย อืมใช่อร่อยมากพาสต้านี้แหละที่ฉันอยากกินโอ้แล้วจานนี้สวยมากเลยล่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้อร่อยมากเลยล่ะไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากด้วยอันนี้ชนะ เย้ในที่สุดฉันชนะแล้วทุกคน เราต้องทำอะไรล่ะ ครั้งนี้เราอยากกินเครื่องดื่ม แบบหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะ ติงเธอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม ฉันพร้อมแล้ว โอ้เกือบล้มแน่ นั่นคืออะไรนะอ๋อเข้าใจแล้วเครื่องดื่มได้เลยหลาน งั้นฉันเริ่มเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันใช้ลูกกวาดสวยๆแต่ว่าเปรี้ยวและก็อร่อยด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำออกมาได้แจ่มมากเลยล่ะคอยดูนะ จากนั้นก็ใส่มันลงไปในแม่พิมพ์และมันจะเกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นมาเลยล่ะ ที่ฉันใช้มันว่าสีมันสวยมากเลยคอยดูนะ โอ้หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือถึงเวลาเขาเข้าเตาอบแล้ว พร้อมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทำให้ภาชนะของฉันเย็นลง ต้องเป่านิดหน่อยแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอ้อร่อยมากชอบจัง เป็นแก้วที่ทั้งเปรี้ยวและก็หวานในพร้อมกันเลยล่ะอร่อยมาก จากนั้นจะใช้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม และแน่นอนจัดเรียงตามสีด้วยแบบนี้มันจะสวยกว่าเยอะเลย คุณย่าดูนะทำอะไรได้อ้ำ โอ้อะไรกันเนี่ย ต่อเลยฉันจะใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงในเครื่องดื่ม และแน่นอนเติมสไปรท์ด้วยนะ เป็นค็อกเทลที่หอมหวานสุดๆเพิ่มวิปครีมด้วย พร้อมกับโรย sprinkle ด้วยล่ะน่ากินสุดๆและหลอดเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยใส่ลงไปเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากย่าจะทำค็อกเทลขึ้นช่ายที่ดีต่อสุขภาพให้หลานสาวของย่านะ คอยดูนะใส่ไปทั้งต้นเลยย่าว่าย่าทำได้ อ๋อน่าขยะแขยงอะจิวคงไม่ชอบแน่ๆได้แล้วค็อกเทลที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพสำหรับหลานสาวของย่า และก็สวยด้วยและมีวิตามินเยอะมาก โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ หลอดด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม
No.
ไม่ ติงแก้ว ฉันจะใช้แก้วรูปหัวกะโหลกละ และแน่นอนทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ ฉันใส่อะไรต่อดีนะ บางทีถ้าสไปรท์ล่ะ และฉันจะเพิ่มสีผสมอาหารด้วยล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันหลอดรูปหัวกะโหลกนี่ใช่เลย ติงช่วยที
Okay.
โอ้ยเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะเวนส์เดย์เอามันออกไปที ติงเร็วเข้า สุดยอดขอบคุณนะ วิปครีมมันเหมาะมากเลยล่ะ มันออกมาคล้ายกับสมองคนมากเลยนะดูสิเพื่อให้เหมือนจริงฉันราดน้ำเชื่อมสีแดงลงไปด้วย แล้วก็วางลูกตา และแมงมุมด้วยนะ ใส่หลอดด้วยสวยมากน่ากิน
Stop!
เราพร้อมแล้วจิว สวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากลองค็อกเทลแก้วนี้ โอ้อร่อยมากเลยไม่แย่ชอบจัง เอาแล้วแก้วนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ฉันไม่อยากลองแก้วนี้เลย โอ้แก้วนี้สิน่ากินโอ้อร่อยมากๆเลย และแก้วก็กินได้ด้วยโอ้ย เปรี้ยวมาก แต่เครื่องดื่มอร่อยสุดๆเลย ฉันเจอผู้ชนะแล้ว ชัยโยฉันชนะอีกแล้วล่ะดีใจจังเลย ครั้งนี้คืออะไรล่ะ ครั้งนี้หนูอยากกินสลัดค่ะ แบบนี้ขอแครกเกอร์ด้วยนะ แน่นอน ไม่มีปัญหา อ่าย่าเข้าใจแล้วล่ะ ย่าจะใช้ผักกาดหอม แล้วก็ฉีกออกแบบนี้ แบบนี้เลย โอ้ยเวนส์เดย์ขอบคุณนะแต่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ มาทำต่อกันแบบนี้เลย ย่าต้องใช้ผักสีเขียวนี่ด้วย ใช่แล้วเพื่อสุขภาพที่ดี และตอนนี้ย่าต้องการเนื้อสัตว์ด้วยละกลิ่นมันหอมมากเลยมาหั่นไก่กันเลยเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็วางลงจานอย่างสวยงาม และเราต้องใช้มะเขือเทศด้วยนะ ต่อไปก็ตาแครกเกอร์ มันอร่อยมากเลยล่ะ ชีสอีกนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่สมบูรณ์แบบละ ยอดเยี่ยมมากเลยย่าพร้อมแล้วแล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ ฉันจะใช้ประโยชน์จากแม่พิมพ์น่ารักน่ารักอันนี้แล้วก็ตัด แตงกวาหัวไชเท้าแล้วก็พริกหยวกด้วย ออกมารูปทรงต่างๆมันสวยมากเลยล่ะ จากนั้นฉันจะเสียบไม้ แล้วมาจ่องเป็นสลัดเสียบไม้ล่ะสวยงามมากน่ารักจริงๆด้วย สวยมากย่าไม่อยากถามดีกว่าว่าเธอกำลังทำอะไรอย่างเวนส์เดย์ สนุกจังเลย และตอนนี้ฉันทำช่อดอกไม้ มันจะกลายเป็นช่อสลัดที่แสนอร่อยเลยล่ะแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจริงๆนะกลิ่นหอมมากเลย ไม่เห็นสนุกเลย โอ้พริกหยวกสีแดง ตอนนี้ฉันจะหั่นแกล่ะ เราต้องเอาเม็ดออกแล้วก็ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่ผักสลัดแทน แตงกวา ฉันจะสไลด์แตงกวาเป็นเส้นๆฉันชอบจังเลยล่ะมันคล้ายลิ้นเลยใช่ไหมจากนั้นจะทำหัวสวยๆที่กินได้ กัดด้วยนะ มันจะกินแล้ว อาจจะ ตอนนี้ก็จัดสลัดหัวปีศาจลงจานอย่างสวยงาม กินให้อร่อยนะ อาหารเยอะมากเลยโอ้ไม้เสียบ เป็นสลัดที่น่าสนใจจังเลย โอ้บอกตามตรงไม่อร่อยเลยอะ ฉันจะกินอันไหนดีนะ แล้วหัวนี่คืออะไรล่ะ ลูกตาสีดำนี่คืออะไรนะ อ๋อมันคือมะกอก มันน่าขยะแขยงชะมัดเลยไม่อร่อยโอ้สลัดจานนี้แหละที่ฉันชอบเลย โอ้อร่อยมากอันนี้ละชนะ โอ้ใช่ย่าชนะแล้วย่าทำอาหารเก่งมากเลย ว้าวอินิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละมันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอเจ๋งมากเหมือนกันนี่เธอเป็นรถใหม่ของฉันเลยอะ ไม่เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากละ สาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะรถของพวกเธอดูดีมากเลยนะทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้นฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคันแบบนี้เลยเพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนส์เดย์นะอย่าลืมเกี่ยวกับล้อสีรุ้งด้วยนะเอาล่ะใส่เข่าด้วย โอ้โหอินิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนส์เดย์เธอคิดว่าไงล่ะฉันคิดยังไงงั้นเหรอฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นหรอกแต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเองฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการแบบนี้ก็เรียบร้อยโอ้มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะเขาเป็นอะไรไปไหมใช่นี่คือเควนตินเขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะมีอะไรบ้างนะ สเปรย์สีดำคือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงาม คอยดูนะ สีขาวมันแย่มาก พร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมาก แทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ โอ้ มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่ มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะ ของเล่นสองสามชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วย แม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลย สดใสมากด้วยเบาะหลังด้วยนะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอห่มให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้น น่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าว อินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะ ฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีกสองสามตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉัน เขาชื่อแจ็คนะ เขาตลกมากเลยล่ะ มันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วย อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ สวยมากเลยใช่ไหม เวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่ เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเอง สวัสดีสิ อะไร น่าสยองขวัญ นี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติง เอาไขควงมาให้ฉัน เร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะ เอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ บอกเราหน่อยได้ไหม โอ้ อินิดสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละ แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ ติง เอาไขควงมาด้วย นี่ แล้วติงไปไหนอะฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหน ฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะ ฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลย หรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะ ติงเธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วคิวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ อืม แปลกจังเลย พวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้น่ะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติง เธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะ ฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้ว ฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะ ในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ย เวนสเดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะ แต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เฮ้ยมาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอน ไปดีกว่า เย้ ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์ แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะ ก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหา ฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละ ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้ อีนิด ฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลย ทุกอย่างดูน่ากลัว และก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลย มันคือรถของเวนสเดย์นี่ ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ย อีนิดอดทนไว้นะ มันน่ากลัวมาก ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะ เธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนสเดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนสเดย์ ใช่แล้วเวนสเดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนสเดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินิดเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินิดจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนสเดย์กับเชลโลของเธอ เวนสเดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนสเดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนั้นเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย